ไม่ได้เลยมันเคลื่อนคาดไปด้วยเหตุถามหาไม่มีใครบอกเหตุผลที่เคลื่อนคาดไปถึงขนาดนี้ เรื่องของสงฆ์แท้ เคลื่อนคาดไปอย่าง มันพูดไปเป็นเราสั่งเองในที่ประชุมด้วย เมื่อเข้าใจกันแล้วมันเคลื่อนคาดไปได้ยังไง เรื่องสิ่งภายนอกจะมายุ่งมากนะ ตะวี่ตะลงจะเสียนะ จิตส่งนอกมากเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่ออะไรยุ่งไปข้างนอกมาก เราพยายามระมัดระวังเรื่องสิ่งภายนอก ไม่เข้ามาเป็นอันตราย เป็นข้าศึกต่อภายในทางด้านจิตตาทางจิตตภาวนา สิ่งภายนอกมันไหลไปได้ง่ายๆ แต่ภายในนี้มันยาก มันก็ได้กำชับกำชา แล้วเราไม่เห็นคุณค่าของสิ่งภายนอกยิ่งกว่าทางด้านจิตตภาวนา แม้ศาสนาที่ดำเนินมาก็เป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าพระสาวกท่านถือจิตตภาวนาเป็นสำคัญมาก ในวงศาสนาถือนี้เป็นสำคัญ ตำในตำรับตำราเราก็เห็น แต่ส่วนมากมีตั้งแต่เอากิเลสไปเหยียบย่ำทำลายลบล้างตำรับตำราซึ่งเป็นของจริงเสียมากต่อมากนั่นสิ กิเลสมันเข้าตรงไหนมันไม่ได้ฟังเหตุฟังผล เพราะความอยากทำ อยากพูดอยากคิดเป็นเรื่องของกิเลสฝังใจอยู่แล้วออกมาได้อย่างง่ายดาย ทำหา โอกาสแทรกออกมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องได้ใช้ การบังคับบัญชากันอย่างหนักยิ่งในขั้นเริ่มแรก นี่กิเลสมันถาโถมมากทีเดียว จึงต้องได้ใช้ความ ฝึกทรมานกันอย่างหนักราวกับว่าติดคุกติดตาราง หรือ ถูก จับมัดเข้าที่ทรมาน ถูกทนไม่ได้ก็เพ่นออกไปเอาคอรองกิเลสมัน ตัดเอา ขาดสะบั้นไป ผู้ทนได้ก็ฟื้นตัวกลับมาได้ กิเลสเป็นของเล่นเมื่อไหร่ พูดแล้วพูดเล่าอยู่เสมอ ตัวไหนตัวไม่เป็นภัยตัวไหนตัวไม่ฉุดลากเราลง กิเลสตัวไหนฉุดลากเราให้ขึ้นมีหรือไม่มี เพราะฉะนั้นการ อบรมจิตใจนี่ก็คือการต่อสู้กับกิเลสโดยตรง หนักก็ต้องใช้ วิธีฝึกหนัก กิเลสหนักขนาดไหนเราจะไปอ่อนข้อไม่ได้ต้องหนักมือเดียวในการฝึกทรมาน ถึงขนาดเป็นตายก็ต้องฟัดกันลงไปไม่งั้นไม่ได้ เราจะเอานิสัยของกิเลสมาใช้กับกิเลสมันก็กลมกลืนเป็นหนึ่งกับหนึ่งบวกสองมีกำลังมากสองเท่าขึ้นไปแล้ว เกิดประโยชน์อะไร สถานที่นี้เราตั้งใจฝึกฝนฝนอบรมพระทางด้านจิตภาวนาโดยตรง สิ่งภายนอกเป็นเครื่องอาศัยเล็กน้อยๆเราต้องใช้ความระมัดระวังเสมอเวลาจะทำสิ่งภายนอกไม่ได้ทำให้พร่ำเพรื่อแบบหากฎเกณฑ์เหตุผลไม่ได้อย่างนั้น แต่จิตภาวนานี้ต้องเอาจริงเอาจัง ให้เห็นเหตุเห็นผลแก้กิเลสไปได้ถ้าเราตั้งใจจะแก้ทำไมแก้ไม่ได้ ที่กิเลสผูกมัดเราทำไมผูกมัดได้ เราจะทำมาแก้กิเลสพระพุทธเจ้าสาวกท่านเคยแก้มามากต่อมากแล้ว ท่านแก้ได้ทำไมเราจึงกลับมาผูกตัวเองด้วยกิเลส ไม่ใช่เอาธรรมมาผูกกิเลส มันได้เรื่องอะไร การปฏิบัติสุ่มสี่สุ่มห้าลุ่มดอนดอน คอยแต่จะให้กิเลสมัดคอเอามัดคอเอาได้ผลประโยชน์อะไร ตาไม่ ดูหนทางเดินไปไม่ดูหนทางคิดว่า ตั้งแต่จุดที่หมายปลายทางที่ตนจะไป อย่างเดียวไม่ดูขวากดูหนามดูหนทางว่าถูกหรือผิด มันจะเป็นภัยเป็นอันตรายในระหว่างทางเพราะอันใดบ้างก็เพราะความไม่สังรวมความระมัดระวังตัวเอง โดนสะดุดบ้างปิด ทางไปในทางที่ผิดบ้าง การดำเนินปฏิปทามันก็เหมือนกัน เราเล็งตั้งแต่มรรคผลนิพพานแต่ไม่ไม่เล็งดูข้าศึกที่อยู่ใน ติดกันตั้งแต่ ต้นทางจนกระทั่งถึงที่สุดทางมีตั้งแต่ขวากแต่หนาม คือกิเลสทั้งมวลเราไม่มองดูตรงนี้ ไม่หลบหลีกไม่ระมัดระวังตรงนี้ระวังอะไร ผู้ปฏิบัติต้องมีความเข้มแข็งมีจิตใจจดจ่อต่อเนื่องกันโดยลำดับด้วยความตั้งอกตั้งใจ ไม่ใช่จะเอานิสัยของโลกมาใช้นิสัยของโลกมันเอาประมาณไม่ได้เพราะมันเกิดมากับกิเลสอยู่แล้วกิเลสมันเป็นนิสัยฝังใจอยู่แล้ว แสดงมาอะไรก็มีตั้งแต่ลวดลายของกิเลสที่จะพาเราให้เสียและล่มจมไปยิ่งเข้ามาคือปฏิบัติจะเอานิสัยกิเลสมาใช้นั้นก็ยิ่งมาทำลายตัวเองหาความสุขความเจริญหรือหาความว่าบำรุงตนไม่ได้ ต้องใช้ความระมัดระวัง การกินการอยู่การหลับการนอนต้องฝึกให้หมดไม่ฝึกไม่ได้ สิ่งที่เคยทำมาเป็นเรื่องของกิเลส เป็นเรื่องของความไม่มีขื่อมีแปรตามยถากรรม แต่ทำไม่ใช่ทำยถายถากรรม ทำมีเหตุมีผลมีกฎมีเกณฑ์มีแบบมีฉบับ มันต้องนำแบบนำแผน กฎเกณฑ์นี้ไปใช้กับกิเลส ฝึกฝนทรมานตนเอง อย่างนั้นจะไปไม่รอดนั่นนี่ดูเหลวไหลไหลไปเรื่อยๆเราสะดุดใจเรื่อยๆหมู่เพื่อนเข้ามามากๆมีแต่เหลวลงเหลวลงเลวลงเลวลงเรื่อยๆหาจะทรงตัวจะไม่ได้แล้วอย่าว่าแต่ความเจริญขึ้นไปเลย แม้แต่ทรงตัวก็ทรงไม่ได้มันถึงเรียกว่าเหลวลงเลวลง ถ้าทรงตัวได้จะเรียกว่าเหลวลงเลวลงได้ไหม เลวลงนะเนี่ย ดูแล้วมันสะดุดเราไม่ได้ชินกับอะไรเราดูอยู่ตลอดเวลา เมื่อไม่ชินดูด้วยเหตุด้วยผลทำไมจะไม่รู้เรื่องผิดเรื่องถูกความเคลื่อนไหวของหมู่เพื่อน ทั้งเป็นครูเป็นอาจารย์หมู่เพื่อนด้วย สั่งสอนหมู่เพื่อนด้วยความตรงใจจริงๆรับไว้อะไรใดก็รับไว้ด้วยอรรถด้วยธรรมสั่งสอนด้วยอรรถด้วยธรรมมีความ จดจ่อต่อหมู่ต่อเพื่อนอยู่เสมอแม้ร่างสุขภาพร่างกายเป็นเครื่องมือจะไม่อำนวยแต่จิตใจมันก็อดคิดไม่ได้ ความเกี่ยวข้องกับหมู่เพื่อน สัมผัสสัมพันธ์ที่ไหนมันก็เห็นมันก็รู้ ผิดถูกทำไมจะไม่รู้ ทั้งหน้าตั้งตาภาวนาดูตั้งแต่หัวใจเจ้าของสิ เป็นสำคัญยิ่งกว่านั้น ไม่มี นี่ตั้งแต่จิตนั่นแหละเป็นตัวก่อเหตุ มีอะไรที่ไหนไปเราอยากทราบได้เห็นได้ชัดให้มันจิต เอาแต่เพียงขั้นสงบเท่านั้นก็ทราบเวลามันสงบจริงๆไม่มีอะไรกวนเลยก็อะไรจะกวนเจ้าของกวนตัวเองเท่านั้นถ้าเจ้าของไม่กวนตัวเองที่อย่างเดียวมันก็สงบไปหมดนั่น มันจะเห็นได้ชัดว่าความคิดความคำนองและความรบกวนตัวเองทำลายตัวเองก็คือเรื่องของใจที่มีกิเลสผลักดันออกมาบังคับออกมาให้ทำให้ก่อกวน ตัวเองเท่านั้น เพียงขั้นจิตสงบลงไปแล้วนั้นจะเห็นชัดเจนว่ามีตัวความรู้เด่น รู้อยู่เท่านั้นไม่เสียดายไม่อะไรกับอะไรในขณะนั้น มันก็เหมือนกับโลกไม่มีนี่เพียงจิตสงบ เพราะนั้นก็ทราบเลยชัดเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องจิตที่หลุดพ้นไปจากทุกสิ่งทุกอย่าง อันเป็นชื่อว่าสมมุติแม้ภายในจิตใจก็ไม่มีแล้วจะเอาอะไรมากวนใจ มันไม่มีอะไรกวน เรื่องกวนใจก็มีแต่เรื่องกิเลสทั้งมวลนั่นแหละ จะเอาอะไรมากวนอย่างอื่นไม่มี ท่านท่านจึงเห็นว่ากิเลสเป็นข้าศึก ไม่ใช่โลกธาตุดินน้ำลมไฟดินฟ้าอากาศเป็นข้าศึกกิเลสเป็นข้าศึกต่อใจพากันจำเอาไว้ แก้ใจก็แก้กิเลสแก้ลงที่ใจฆ่ากิเลสฆ่าลงที่ใจความอยากอยากอะไรบังคับความอยากให้ลงไปความส่วนมากความอยากมีที่เรื่องของกิเลสทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าจิตไม่มีกำลังทางด้านธรรมะแล้วความอยากในธรรมจะมีน้อยมาก จนกว่าว่าจิตได้อบรมขึ้นไปมีธรรมเป็นเครื่องดื่ม แล้วธรรมจะมีความเอิบอิ่มไปกับนั่นถ้าอยากก็อยากเป็นเรื่องความพ้นทุกข์ อยากรู้อยากเห็นเป็นเรื่องอรรถเรื่องธรรมเข้าไป ถ้าธรรมมีกำลังมากความอยากของธรรมก็ขึ้นแทนที่ความอยากอันนี้เป็นมรรค ความอยากของกิเลส เป็น เรื่องสมุทัยทั้งมวลท่านเรียกว่าเป็นตัณหา แต่ความอยาก ของธรรมที่ มีกำลังหรือมีโอกาสที่แทรกขึ้นมาภายในจิตและมีกำลังมากขึ้นเท่าไหร่ความอยากอันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งเด่น ความอยาก ทางด้านธรรมะเด่นเท่าไหร่ความเพียรยิ่งเด็ด ยิ่งสืบเนื่องกันเป็นลำดับลำดาไปเราจะเห็นได้ชัดว่าความอยากทั้งสองอย่างนี้มีความต่างกันอยู่มาก ความอยากของกิเลสมีแต่เรื่องกดถ่วงตัวเองลงไป ถ้าความอยากของธรรมแล้วเรื่องที่เป็นฝ่ายธรรมหรือความอยากที่เป็นฝ่ายมรรคแล้วมีแต่พยุงตนขึ้นไปเป็นลำดับความอยากรู้อยากเห็นมีมากเท่าไรความเพียรยิ่งเด็ดยิ่งเดี่ยวยิ่งอาจยิ่งหาญ ไม่รู้จักเป็นจักตายไม่เสียดายชีวิต มีแต่อยากให้รู้ให้เห็นอยากให้หลุดพ้นโดยถ่ายเดียวต่อเนื่องกันไปไปโดยลำดับเลยไม่มีอิริยาบถ เว้นเสียสลับเท่านั้นนี่คือความอยากของธรรมที่มีกำลังตก ขึ้น ภายในตัวเอง ความอยากของกิเลสลดน้อยลงไปแทบไม่ปรากฏ นี่เราจะเห็นได้ความอยากทั้งสองนี่ต่างกันยังไง ใช่เอออะไรอยากขึ้นมาก็จะเป็นตัณหาอยากอะไรขึ้นมาก็เป็นตัณหาเมาก็เป็นตัณหาไปหมด เวลาความอยากเป็นตัณหาจริงๆนั้นทำไมไม่สนใจไม่แก้ความอยากของด้านธรรมะพอจะ ทำขึ้นบ้างมันจะเป็นตัณหาไปเสีย ความอยากเป็นตัณหาจนตาบอดตามืดมันไม่เห็นคิดไม่เห็นว่านี่นี่ มันแพ้กิเลสวันยังค่ำอ่ะถ้าปัญญาสอดแทรกไม่มี อย่าเข้าใจว่ากิเลสมันจะหลุดลอยออกไป เพราะความอยากเพราะการเสริมความอยากให้มัน อันเป็นฝ่ายของมันนั่นเลย แก้อะไรจะแก้ยากยิ่งกว่ากิเลสนี่พูดย้ำแล้วย้ำเล่าอยู่ตลอด จนผู้พูดก็ เบื่อจะพูดแล้วอย่าว่าผู้ฟังจะเบื่อเลย เพราะพูดนี่พูดออกมาจากความจริงพูดอย่างถึงใจเคยเห็นเคยรู้มาแล้วถึงพูดสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่มาพูดแบบเดาๆเอา เคยต่อสู้กันก็ต่อสู้มาแล้วแทบเป็นแทบตายยากหรือไม่ยากก็รู้ในเจ้าของมาหมดทุกอย่างแล้ว แล้วจะเอาเรื่องเหยาะๆแยะๆมาใช้กับกิเลสได้ยังไง นี่มัน ค่อยล่อยค่อยล้อลงไป เรื่อยๆนั่นดูแล้วจะมีแต่ชื่อว่ากรรมฐาน กรรมะแปลว่าอะไรฐานะแปลว่าอะไรการงานมันมีแต่โรงงานคนไม่ทำงานได้ประโยชน์อะไรเกสาโลมานะขาทันตาตะโจทุกสมุทัยโรธมรรคมีติดเต็มหัวใจแต่ไม่นำมาใช้เกิดประโยชน์อะไร ในเรื่องของทุกข์ของสมุทัยมันทำงานของมันอยู่ตลอดเวลา มรรคไม่มีโอกาสทำงานนิโรธจะแสดงตัวขึ้นมาได้ยังไงว่าดับทุกข์ดับทุกข์มันดับอะไรมีแต่ดับธรรมนั่นแหละมากกว่า ถ้าว่าเกิดขึ้นบ้างเล็กๆน้อยๆก็ดับจนแหลกไปหมดธรรมไม่มีเหลือ ไม่ใช่ดับทุกข์ งอจริงให้จังนี่ เคยชินกับอะไรในโลกนี้เคยอยู่เคยจมมันนานแสนนานได้ความวิเศษวิโสอะไร มันมีแต่กองทุกข์ทั้งนั้น อยู่ด้วยกันด้วยความหวังเฉยๆ ไม่ได้อยู่ด้วยความสุขมันอยู่ด้วยความหวังแต่ความทุกข์เหยียบย่ำทำลายหัวใจอยู่ตลอดเวลาทั้งร่างกายด้วย ดูที่ดูในเจ้าของมันก็รู้นี่วันหนึ่งคืนหนึ่งเป็นยังไงทุกข์มีแต่ทุกข์เท่านั้นเด่นอยู่ภายในร่างกายและจิตใจสุขเด่นที่ตรงไหน มันไม่เห็นอะไรเด่น ถ้าไม่ผิดทำขึ้นมาให้สุขเด่นขึ้นทางด้านธรรมะแล้วไม่มีตั้งแต่กองทุกข์ ทุกข์มันมาจากไหนถ้าไม่มาจากกิเลสเป็นผู้ผิด ดูในตัวเองรู้ถ้าดู ทุกข์เกิดขึ้นเพราะอะไร เหตุมันดิ้นอยู่ยิ่งกว่าลิงร้อยตัวนั่น มันดิ้น หาเรื่องหาราวหาฟืนหาไฟมาเผาเจ้าของมันจะไม่ทุกข์ยังไง มันต้องทุกข์อยู่ สติปัญญานิดนึงก็เกิดขึ้นไม่ได้พอจะจะหลุดจะลอยไปตั้งนิดนึงหลุดลอยไปได้ตั้งวัน จะว่าอะไร แล้วมันจะทันกันได้ยังไง ถ้าจะทำถ้าจะทำก็มีอยู่ในวงการนี้บอกชัดเจนอยู่แล้วทำก็ดี ความหวังวางไปไปหวังไปที่ไหน หวังลมหวังแรงที่ไหนลมแรงมันก็มีอยู่แล้วนั่น ดินฟ้าอากาศมันก็มีต้นไม้ภูเขาอะไรมันมีอยู่หมดหวังอะไรกับมัน ในตัวของเรานี้มันก็มีอยู่แล้วเรื่องดินน้ำลมไฟอากาศธาตุมีหมดหวังอะไร ถ้าไม่หวังทำ หวังทำก็ ทำเวลานี้ถูกอะไรปิดบังไว้ปิดบังอยู่ที่ตรงไหน มันก็ไม่พ้นหัวใจอีก มันปิดบังที่ใจทำลายทำอยู่ที่ใจจนแหลกไปหมด มีอะไรทุ่มมาที่สติสตังทำงานการอะไรก็ตามสติให้มีอยู่กับตัว นี่เป็นอย่างน้อย จนเกิดเป็นจนเป็นสัมปชัญญะขึ้นมาเมื่อสติสติมันต่อเนื่องกันไปแล้วเป็นสัมปชัญญะ จากนั้นแต่ใจทางด้านปัญญาที่พิจารณาของมีอยู่ทำไมไม่เห็น ตาเราก็มี หูเราก็มี เหมือนครั้งพุทธกาลเหมือนพระพุทธเจ้าเราสาวกทำไมมันไม่เกิดประโยชน์ตาเราหูเรามันตาไม้ไผ่แล้วเป็นหูกระทอไปหมดหูกระทะไปหมด สติปัญญาก็มีแต่ชื่อมันไม่ กระดิกพลิกแพลงภายในจิตใจให้เป็นสติปัญญาขึ้นมากับตนบ้างเลยมันได้ประโยชน์อะไร ตั้งหน้าทำความเพียรที่เรื่องอื่นๆไม่สำคัญอะไรนักอย่าไปยุ่งกับมันมากนะ ฆ่ากิเลสนี่จะไปเสริมกิเลส เราบวชมาฆ่ากิเลสเห็นว่าโกทังคัตวะคัตวาสุขขังเสติเนี่ย ความโกรธไม่ใช่กิเลสเป็นอะไร ฆ่าความโกรธแล้วอยู่เป็นสุขเนี่ย เพียงเท่านั้นก็กระเทือนไปหมดแล้ว เสริมกิเลสมันเป็นสุขไหมนี่แต่กองทุกข์ทั้งนั้น แล้วจะไม่มีอะไรติดตัวนั่นนี่ อยู่นานไม่นานก็เป็นแบบเดียวเป็นฉบับเดียวกัน เห็นมีแต่ชื่อกรรมฐานกรรมฐาน ส่วนงานไม่ทำงานของกรรมฐานยังไม่ทำ ทะเลทลายไปทำที่เป็นงานของกิเลส มันก็ก่อกวนแต่กองทุกข์ขึ้นมา เอาเท่านั้นแหละวันนี้พูดเท่านั้นเหนื่อยเพราะธาตุขันธ์ไม่ดี